สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำสำหรับไม้มงคลที่คนเสี่ยงโชคหรือว่าคนที่อยากมีโชคลาภเนี่ยนิยมปลูกกันอย่างมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเอามาบอกกัน 5 ชนิดค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่ามีชนิดไหนบ้างค่ะ แล้วก็บ้านใครมีอะไรบ้างนะคะ และวิธีการเลี้ยงดูให้งามๆด้วยค่ะ จะมีไม้มงคลชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือกวักมรกตค่ะ กวักมรกตเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกกันอย่างมากเลยนะคะ ส่วนมากก็จะปลูกไว้ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกของบ้านนะคะ ทางเข้าประตูบ้านก็ได้ค่ะ และยิ่งถ้ากวักมรกตเขาออกดอกนะคะ ก็เชื่อว่าช่วงเวลานั้นของชีวิตนะคะ ก็คือจะโชคดีมีเงินมีทองจะมีโชคลาภค่ะ เวลาปลูกเนี่ยก็หาที่ร่มๆนะคะ อย่าวางไว้กลางแดดค่ะสำหรับการบำรุงนะ ดาวก็ใช้เป็นพวกฮอร์โมนต่างๆ หรือว่าพวกนมสดนะ ลดค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือว่านพญานาคราชค่ะ ว่านพญานาคราชเนี่ยก็จะมี2แบบนะคะ ก็จะมีว่านพญานาคราชด่างนะคะ แล้วก็ว่านพญานาคราชเขียวค่ะ กระถางนี้ดาวก็ปลูกเป็น2แบบเลยนะคะ ก็ทั้งเขียวกับด่างรวมกันไปเลยค่ะ ยิ่งปลูกเลี้ยงนานๆเขาก็จะห้อยสวยเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับการหาที่วางว่านพญานาคราชต้องวางไว้ที่สูงๆแบบนี้ค่ะ เขาจะเลื้อยสวยนะ หรือว่าจะแขวนก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ วัสดุปลูกต้องระบายน้ำได้ดี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชอบแสงชอบแดดนะคะ อย่าเอาไว้ร่มๆค่ะ ถ้าเอาไว้ร่มๆเนี่ยเน่าตายเลยนะคะชนิดที่3ของดาวเนี่ยกำลังออกดอกเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยก็คือกุมารดำเรียกทรัพย์ค่ะ และนี่นะคะก็ออกดอกเป็นครั้งที่2ของเขาแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็บานหลายรอบแล้วนะ แต่ว่าดาวไม่ค่อยได้มาเห็นนะ เพราะส่วนมากจะบานช่วงเช้าแล้วก็บานแค่ไม่นานค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ พอบ่ายก็หุบแล้วค่ะ ก็จะเป็นตุมๆสีแดงนะ แต่ตอนนี้ก็คือจะบานเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับกุมารดำเรียกทรัพย์ตัวนี้นะคะ เขาชอบอยู่ที่ร่มลำไรนะ หรือว่าที่ร่มๆได้ค่ะ รดน้ำตลอดนะ ชอบน้ำค่ะ ลักษณะใบจะเป็นสีดำๆแบบนี้ ยิ่งถ้าใบอ่อนเนี่ยจะออกเป็นสีดำอมแดงๆนะคะ แบบว่าทองแดงประมาณนั้นค่ะ พุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ตัวนี้ก็นิยมปลูกเพื่อขอโชคลาภด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับว่านกุมารนะคะ ก็จะมีทั้งกุมารดำ กุมารแดง กุมารทองนะคะ ก็แล้วแต่คนที่จะหามาปลูกกันนะคะ แต่เราชอบแบบว่ากุมารดำนะ เพราะว่าทรงสวยแข็งแรงแล้วก็พุ่มใหญ่มากๆ ดูขลังมากๆเลยค่ะ ชนิดที่4นะคะก็คือว่านรวยไม่เลิกค่ะ เป็นไม้มงคลที่คนเสี่ยงโชคเนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนมากก็จะมาดูตามใบค่ะ เขามีจุดเห็นไหมคะ ก็ตีเป็นเลขกันไปค่ะ อันนี้ก็เหมือนแบบว่า 40ดูไป อันนี้เหมือนมีเลข3ใครเห็นเลขอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เอาไป ลองเสี่ยงโชคกันได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องเยอะนะ เอาแค่นิดๆก็พอค่ะ ก็มี2แบบนะคะ มีเป็นแบบสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ สีทองว่านรวยไม่เลิกทองค่ะ กับว่านรวยไม่เลิกสีเขียวค่ะ ชอบร่มรำไรหรือว่าโดนแดดได้ครึ่งวันนะคะ ชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ ถ้าออกดอกเขาว่าจะโชคดีมากค่ะ อย่างที่5นะคะก็คือ แก้วสารพัดนึกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ อีกชนิดหนึ่งที่ว่าปลูกแล้วออกดอกหรือว่างามมากๆนะคะ ช่วงนั้นคนที่ปลูกเนี่ยก็คือจะโชคดีค่ะ ของดาวเนี่ยอันนี้ออกดอกไปแล้วนะคะ ออกรู้สึกว่าจะ3ดอก ตอนนี้เป็นดอกตูมก็กำลังรอเมล็ดอยู่ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งต้นตัวผู้นะคะ ใบเขาจะหยิกใหญ่แบบนี้ แล้วก็ต้นตัวเมียก็จะเป็นใบเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็ปลูกติดๆกันเลยค่ะ เขาจะได้อยู่คู่กันนะคะ ใบก็จะเป็นเงามันแบบนี้ค่ะ ส่วนมากคนก็จะนิยมขอสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ เพราะว่าชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าแก้วสารพัดนึกค่ะ และนี่ก็เป็นไม้มงคลที่ดาวมาบอกกันนะคะ 5 ชนิดค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะสำหรับชนิดไหน ที่ยังไม่มีก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ